จะมารีวิว skinbooster ที่ฮอตฮิตที่สุดในปีนี้นะคะ Rejuran Healer นะคะ Exosome และ belotero Revive ค่ะ หลายคนอาจจะแบบ เฮ้ย ฉันควรจะฉีดอะไรดี อะไรดีที่สุดสำหรับฉัน คลิปนี้จะมาเปรียบเทียบให้ฟังมีทั้งหมด สี่ ข้อ เจ็บไหมความเจ็บเป็นยังไงบ้าง ผลลัพธ์หลังจากฉีดเป็นยังไง อยู่ได้นานแค่ไหน ข้อที่ สี่ ก็คือในเรื่องของราคาค่ะ ฮัลโหลทุกคนคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมารีวิวนะคะ skinbooster ที่ฮอตฮิตที่สุดในปีนี้นะคะ มีทั้งหมด สาม ตัวนั่นก็คือ Rejuran Healer อันนี้คือตอนแรกฮิตมาก ๆ เลยทุกคน ต่อมานะคะนั่นคือตัว Exosome ค่ะ และอันที่ สาม นั่นคือ belotero Revive ค่ะ หลายคนอาจจะแบบ เฮ้ย ฉันควรจะฉีดอะไรดี อะไรดีที่สุดสำหรับฉัน มันเยอะแยะไปหมดไม่รู้จะเลือกจากอะไรนะคะ คลิปนี้จะมาเปรียบเทียบให้ฟังแบบชัดๆ ไปเลย มีทั้งหมด สี่ ข้อที่อยากจะมาเปรียบเทียบอันแรกก็คือเจ็บไหมความเจ็บเป็นยังไงบ้าง rate ให้ดูหน่อยเต็ม สิบเนี่ยให้เท่าไหร่นะคะ อันที่ สอง นั่นก็คือผลลัพธ์หลังจากฉีดเป็นยังไงบ้าง ข้อที่ สาม ก็คืออยู่ได้นานแค่ไหน ข้อที่ สี่ ก็คือในเรื่องของราคาค่ะ เชื่อว่า สี่คำถามนี้น่าจะเป็นคำถามที่หลาย ๆ คนคงสงสัยมาก ๆ เลยใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าแต่ละตัวมันคืออะไรเนาะ อันแรกก็คือ Rejuran Healer Rejuran เนี่ยส่วนผสมหลักของเขาเนี่ยก็คือตัว Salmon ดี เอ็น เอ นะคะ หรือว่าตัว พี เอ็น เนาะ ซึ่งโมเลกุลเขาจะเล็กกว่าตัว Salmon ดี เอ็น เอ ซึ่งตัวนี้มันก็จะมาจากปลาแซลมอน ดี เอ็น เอ ของแซลมอน ซึ่งเขาก็บอกว่าคนแพ้อาหารทะเลบางคนก็ฉีดได้ แต่จริงๆ ว่านก็ไม่เคยได้ทดลองเองนะคะ ฉะนั้นก็ยังไม่กล้าแนะนำในจุดนี้ละกัน อันที่ สอง ก็คือ Exosome Exosome เนี่ยมันมีหลายยี่ห้อมาก ซึ่งยี่ห้อที่ว่าเลือกในครั้งนี้ก็คือ exoxe เขามาจาก Human Stem Cell รกของคนเนาะ ฉะนั้นเนี่ยประสิทธิภาพของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเห็นผลมากกว่าตัวที่มาจากพืชนะคะ ต่อมา belotero revive ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาเคลมว่าเป็นฟิลเลอร์เจ้าแรกของโลกที่ช่วยในเรื่องของงานผิว เขาก็จะมี เอช เอ กับ Glycerol นะคะ ผสมอยู่ในตัวนี้ ซึ่งมันก็จะทำให้เพิ่มในเรื่องของความชุ่มชื้น เอาง่ายๆทั้งหมดทั้งมวล สาม ตัวนี้มันมีความแตกต่างกัน ด้วยส่วนประกอบของมันนะมันก็มีความต่างอย่างแรกและอย่างที่ สอง ก็คือมันมีการช่วยที่ไม่เหมือนกันอะอย่างตัว Rejuran Healer นะคะเขาก็จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นขาวใสผิว glow แบบสายเกาหลีนะคะ อันที่ สอง ในตัว Exosome เนี่ยหลายๆ คนอาจจะรู้จัก Stem Cell เนาะซึ่ง Stem Cell เนี่ยปกติเราฉีดที่หน้าได้ ซึ่งมันปล่อยตัวสารที่เรียกว่า Exosome ออกมา ซึ่ง Exosome ตัวนี้เนี่ยมันก็ประกอบไปด้วย ไซโตไคน์ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ Growth Factor เป็นพันชนิดเลยที่เอามาช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูและลดอายุผิวของเราด้วยเช่นกัน เขาจะช่วยในมุมกว้างมากกว่าพวก rejuran นะคะ ก็คือฝ้ากระคนที่มีปัญหาผิวไม่แข็งแรงผิวแพ้ง่าย หน้าชุ่มชื้นเขาก็ช่วยค่ะ ต่อมาในส่วนของ belotero revive นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟิลเลอร์ตัวแรกของโลกเนาะ ซึ่งเขาเคลมว่าเป็นงานผิวเป็น skin filler นะคะ ซึ่งไม่น่ากลัว มันใช้เข็มฉีดเข้าไปเนี่ยเหมือนฉีดหน้าใสปกติเลยนะคะ แล้วก็ไม่เป็นตุ่มขึ้นมาแบบนานนะคะ ส่วนประกอบของเขาก็คือ glycerol แล้วก็ เอช เอ หรือ Hyaluronic Acid ตัวนี้เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของความชุ่มชื้นของผิวมากๆเลยนะคะทำให้ผิวเนี่ยมีความ glow มีความชุ่มชื้น และที่สำคัญเนี่ยเขาเคลมว่าอยู่ได้นาน แล้วก็อยู่ได้นานกว่าตัวอื่นๆที่กล่าวมานะคะ ประสบการณ์จริงของว่านนะคะ จากที่ว่านได้ทดลองเนาะซึ่งแต่ละตัวก็ทดลองห่างกันออกไป คือเราไม่ได้ทดลองต่อเนื่องกันอะเพราะไม่อย่างนั้นเราก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วแต่ละตัวมันมีดีมีเสียอย่างไรบ้างนะคะ ไปที่ตัวแรกก่อนนั่นก็คือ Rejuran Healer นะคะ ตัวนี้ความเจ็บว่ารู้สึกว่ามันเหมือนมาเด้ซึ่งจริงๆตัวเองก็เป็นคนขี้เจ็บมากๆเหมือนกันนะคะ มันเจ็บกว่ามาเด้เพราะว่ามันฉีดไปทั่วทุกอณูของใบหน้า ซึ่งถ้าใช้ทั่วหน้าเนี่ยแนะนำประมาณ สี่ซีซี ถ้า สองซีซี หนึ่งหลอดเนี่ยมันจะอยู่ได้แค่ประมาณหน้าแก้มกับหน้าผากเล็กน้อย ซึ่งถ้าใครจะทดลองก็ทดลองที่ สองซีซี ก่อนก็ได้ หรือถ้าใครอยากที่จะจัดเต็มไปเลยก็คือทั่วหน้าเลยก็ได้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเจ็บประมาณ แปดเต็มสิบ ขึ้นอยู่กับการกระจายยาของคุณหมอด้วย ถ้าคุณหมอฉีดในแต่ละจุดเยอะเหมือน push ตัวยาเยอะมันก็น่าจะแสบเยอะ แต่ว่าถ้าคุณหมอกระจายได้เยอะมันก็จะลดความเจ็บลงบ้างนะคะ ต่อมาก็คือตัว exosome นะคะ หรือว่าว่านใช้ของตัว exoxe นะ ผลลัพธ์คือบอกเลยว่าชอบมาก ชอบมากจริงๆ เพราะว่าปกติว่าจะมีฝ้าตรงนี้ทุกคน เห็นไหม ด้านนี้ยังเหลืออยู่นิดหน่อย แต่ด้านนี้คือมันหายไปแล้ว เฮ้ย Amazing กับ result มันมาก แล้วว่ารู้สึกว่าความเจ็บว่านให้แบบ หนึ่งถึงสองอะเต็มสิบเพราะว่ามันไม่เจ็บเลย แต่มันมีความระบม และกลับไปที่บ้านหลังหน้าก็ยังระบมอยู่ประมาณสัก สอง วัน แตกต่างกันนะ ไอตัว Rejuran Healer อะคือมันแสบตอนฉีด แต่พอฉีดเสร็จแล้วอะมันก็คือจบ ไม่มีความรู้สึกใดๆหลังจากนั้น ระบมเล็กน้อยมากน้อยมาก ต่อมาตัว belotero revive นะคะ รู้สึกว่าตอนฉีดนะมีความเจ็บน้อยกว่าตัว rejuran Healer นะคะ ไม่ต้องเทียบกับ Exosome คือเจ็บกว่าอยู่แล้วนะคะ ว่านให้คะแนนของเขาเนี่ยประมาณ หก เต็ม สิบ มันจะมีเทคนิคการฉีดของตัว belotero revive นะคะ ซึ่งเขาจะกระจายยา ว่านคิดว่าเทคนิคเนี้ยมันทำให้ความเจ็บมันลดลงแหละ เพราะว่าถ้าเราโฟกัสแต่ละจุดเยอะมันก็อาจจะเจ็บเยอะกว่า เขาจะกระจายยาประมาณ แปดสิบ จุด รู้สึกเจ็บแสบบ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่พอหลังฉีดเสร็จระบมเล็กน้อยระบมมากกว่าตัว Rejuran Healer ระบมสักประมาณ สามสิบ นาทีชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะน้อยกว่าว่าแล้วแต่ผิวของแต่ละคนนะคะ อันนี้ก็เป็นความเจ็บที่เอามาเปรียบเทียบให้ฟังค่ะ ตัวแรกกันก่อนเลยนะก็คือ Rejuran Healer นะคะ Rejuran Healer หลังจากที่ว่านฉีดประมาณ สามสี่ วันว่ารู้สึกชัดเจนว่าเฮ้ยผิวมันนุ่มมันเด้งนะ หน้าใสขึ้นมีคนทักว่ารู้สึกว่าวันที่ สิบอะจะเห็นแบบชัดเจนที่สุดรู้สึกว่าผิวมัน glow ขึ้นนะคะ ต่อมาตัว Exosome นะว่าเริ่มรู้สึกจริงๆเลยอะประมาณ เจ็ด วัน ซึ่งมันจะช้ากว่าไอตัว Rejuran ผิวนุ่มมาก แล้วก็ฝ้าจางลงจริงๆ แล้วก็ สิบสี่ วันเนี่ยรู้สึกเลยว่าผิวมันเด้งอะทุกคน มันเหมือนมันมีอิลาสตินความรู้สึกเหมือนแบบมันกระชับขึ้นให้ผิวมัน firm ขึ้น อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวแล้วรู้สึกชอบมันมากๆเลยค่ะ เพราะว่าหนึ่งมันไม่ค่อยเจ็บด้วย ต่อมาตัว belotero revive นะคะ หลังจากที่ฉีดเสร็จ หนึ่ง วันรู้สึกผิวอ่ะมัน firm ขึ้นนะคะ อันนี้จะรู้สึกเร็วกว่าตัวอื่นๆเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวฟิลเลอร์ที่ฉีดเข้าไปอ่ะมันยังคาอยู่ เวลากดไปที่หน้าอย่างเงี้ย มันจะรู้สึกเป็นตุ่มๆๆเล็กๆอยู่ข้างใต้ชั้นผิว และที่สำคัญตัวนี้ special กว่าตัวอื่นเลยคือรู้สึกว่าผิวมันลื่นปรื๊ดเลยเหมือนแบบมันมีอะไรมาเคลือบอยู่บนผิวหน้าเราอ่ะ อันนี้เป็นความรู้สึกที่ตัวอื่นไม่มีแต่ตัวเนี้ยมี ซึ่งมันคงเป็นความชุ่มชื้นแหละ แล้วผิวมันพอมันชุ่มชื้นอะทำให้รูขุมขนอะไรหลายๆอย่าง มันแลดูเล็กลง แต่ว่าไอความรู้สึกที่มันลื่นปรื๊ดอย่างเงี้ยสำหรับว่ามันอยู่ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ ผิวเนี่ยมันก็เริ่ม glow ขึ้นแล้วมันก็เริ่มแน่นขึ้นประมาณ เจ็ด วันถึง สิบ วันรู้สึกกับตัวนี้ค่ะ แต่ละตัวอยู่ได้นานแค่ไหนอันนี้สำคัญมากเพราะมันเกี่ยวกับเงินที่เราลงทุนไปใช่ไหมทุกคน อันแรกนั่นคือ Rejuran Healer นะคะ ว่ารู้สึกว่ามันอยู่ได้ไม่นานมาก หนึ่งถึงสอง เดือนต้องย้ำแหละ จริงๆอะคุณหมอเขาจะแนะนำย้ำเดือนละครั้งประมาณ สามถึงสี่ ครั้งแล้วก็ห่างออกไป ต่อมาตัว Exosome นะคะ อันนี้คือแค่ครั้งเดียวนะ อยู่ได้ประมาณ สาม เดือนกับผิวหน้าและอายุของว่านเนี่ยประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก นะ ฉะนั้นน่ะมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนด้วย ถ้าเกิดคุณอายุเยอะมากหรือปัญหาผิวเยอะมันก็อาจจะต้องกลับมา repeat เร็วหน่อย ถ้าแบบปัญหาผิวไม่เยอะน่าจะอยู่ได้ประมาณ สามถึงห้า เดือนในการฉีด หนึ่ง ครั้ง คุณหมอก็ยังแนะนำค่ะว่าควรต่อเนื่อง สี่ถึงห้า ครั้งเนี่ยควรจะเดือนละครั้งเพื่อ repeat แล้วก็ห่างออกไปประมาณ หกถึงสิบสอง เดือนได้เลยค่ะอ่ะคราวนี้มาดู belotero revive นะคะ ตัวที่มูลค่าสูงที่สุดเป็นฟิลเลอร์เนาะที่เขาเคลมว่าอยู่ได้นานประมาณ หกถึงเก้า เดือนสำหรับว่านว่านรู้สึกว่ามันอยู่ไม่ถึง หนึ่ง คือเราอายุเยอะแล้วด้วยเนาะอันที่ สอง คือตอนที่เรา test เราไม่ได้มีกินอะไรที่มันแบบบำรุงข้างในมากขนาดนั้นคอลลาเจนนู่นนั่นเราหยุด ฉะนั้นอะว่านรู้สึกว่ามันอยู่ได้พอๆกันกับ exosome อะช่วง peak ของเขาอะประมาณเดือน สอง เดือนแรก ซึ่งสำหรับคนอื่นที่อาจจะดูแลตัวเองดีกว่าว่าน อาจจะอยู่ได้นานกว่า อาจจะอยู่ถึงตามที่เขาเคลม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณหมอก็จะแนะนำให้ฉีดต่อเนื่องประมาณ สองถึงสาม ครั้ง Rejuran Healer ตอนนี้ราคามันถูก dump ลงมาแต่ก่อนมันหลักหมื่นเนาะตอนนี้มันอยู่ประมาณ เก้าพัน ปลายๆและสองซีซีนะทุกคน อย่าถูกหลอกเพราะบางคนอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยเห็นประมาณ สี่พัน กว่าบาทเนี่ยอันนั้นมันคือหนึ่งซีซีซึ่งหนึ่งซีซีมันไม่พอ ถ้าคุณอยากได้ประสิทธิภาพของตัว rejuran จริงๆอะขั้นต่ำสุดๆเลยคือสองซีซีค่ะ ต่อมานะคะนั่นก็คือตัว Exosome ราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง หมื่นแปดพัน แต่ตอนนี้มันอาจจะลงมาอีกนิดหน่อยแล้ว ขึ้นอยู่กับตัวยาด้วย ต้องลองถามดูว่าเขาใช้ตัวยาตัวไหนนะคะ ต่อมาราคาของ belotero revive นะคะ ตอนนี้เนี่ยมันจะอยู่ประมาณแบบ หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน หรือบางที่เวลามี special promotion จริงๆอาจจะ dump ไปถึง หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน นะคะ อันนี้คือราคาต่อหนึ่งซีซีซึ่งเวลาฉีดควรจะต้องฉีดสองซีซีก็พอๆกับ Rejuran Healer แก้มหนึ่งเนี่ยสี่สิบ จุด สี่สิบ จุดนะคะ ฉะนั้นน่ะ หมื่นห้าพัน คูณ สอง ไปก็ประมาณ สามหมื่น อันนี้ก็จะเป็นตัวที่แพงที่สุดเพราะเขาเคลมว่าอยู่ได้นานเนาะ โอเคทุกคนอันนี้นะคะเป็นข้อเปรียบเทียบที่ว่านเอามาเล่าให้ฟังจากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะขอเน้นย้ำนะคนอื่นอาจจะไม่ได้รู้สึกอย่างว่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของว่านจริงๆและอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนที่กำลังดูอยู่ว่าฉันจะฉีดอะไรดีตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะถ้าสำหรับว่านให้แนะนำว่าอยากฉีดตัวไหนตัวว่านเลยอะชอบความรู้สึกของ Exosome กับ belotero revive มากกว่าเราไม่ค่อยมีเวลาคือหนึ่งเราทำงานหนักเราดูแลลูกด้วยฉะนั้นอะคนที่ไม่สามารถที่จะเข้าคลินิกได้ประจำว่านก็อยากจะแนะนำสองตัวนี้เพราะรู้สึกว่ามันอยู่ได้นานกว่าแต่ rejuran อะว่ารู้สึกว่ามันอาจจะเหมาะกับคนที่แบบเข้ามาย้ำได้แบบเดือนละครั้งต่อเนื่องอย่างเงี้ยทั้งหมดทั้งมวลก็ก่อนที่เราจะทำอะไรจะฉีดอะไรก็ศึกษาข้อมูลให้ดีนะคะคนที่ฉีดเนี่ยต้องเป็นแพทย์เท่านั้นนะทุกคนห้ามให้คนอื่นฉีดให้เพราะว่าเฮ้ยบางครั้งพวกเนี้ยถ้ามันฉีดผิดจุดอะหน้ามันแบบอาจจะเป็นอันตรายได้นะเพราะว่าตัวยากับคนฉีดสำคัญมากๆนะคะเลือกสถานที่คลินิกที่ได้มาตรฐานจริงๆนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย